รู้สึกไงบ้างครับที่ทำได้ทำอาหาร
มาเดี๋ยวโบทำเองก็ได้
เออน่ะเดี๋ยวโบทำเองก็ได้
ขนาดสำเร็จ ขนาดสำเร็จรูปแล้วนะครับ
แสดงว่าโบคงเห็นอุ่นมาทะแมงเกิน
ขนาดสำเร็จรูปแล้วยังทำไม่ได้ครับคนเราเห็นไหมครับเนี่ย
คือน้องกันไม่ไหวแล้วไงน้องกันเลยบอก
ปากมันนะ
สุดยอดจริงๆเลย
ขออนุญาตก่อนนะคะ อ่ะ
หนูยกน้ำจิ้มนี้มาป่ะฮะ
น้องกินเลยลูก
เอาน้ำจิ้มเค็มๆได้มานะ
แล้วเดี๋ยวรอหมูยอนะ
มาเดี๋ยวเอาให้นะไม่ต้องเอามา
อร่อยไหมครับ อาหาร
รอ
ได้
สูง
หมูยอเสร็จก่อนนะพี่โบทำให้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มาเก็ต
เออนั่นแหละ
อร่อยไหมครับ
อ่ะ
อือหือ
อ๋อมันเบี้ยวนี่เนาะ
ปุดๆอ่ะ
แล้วเขากินกับอะไรกันนะเขาได้เขาเอาข้าวไป
นี่ไงตะเกียบมีมาบางส่วนอ่ะช่วยชามอยู่นี่วางไว้
เอาไหม
เดี๋ยวรอพี่โบ
นอกมาแล้ว
อร่อยไหมครับหนูการ
ก่อนนะคะ น้องการบ๊ายบายมาเลยลูก
อืม
เตาแก๊สเนี่ยไฟเขาแรง
กินเลยเหรอ
กินเลยสิ
ดีจังเลย
โอ้
เอาช้อนหรืออะไรครับอ่ะ
นะโคตร
เกียบครับ
ก้อนกิน น้องการกินก่อนเลยลูก
ช้อนไหม
แป้งกิน
ไม่เอาครับ ฮะ
เอา
อ่ะหนูนี่ตะเกียบช้อน
ใส่ไปอีกก็ได้หมดยัง
พอแล้วนี่ครบแล้ว ให้วางไว้ตรงนี้ลูกเพื่อใครจะเอา
โอ้ อะไรไม่ได้แกล้งก็ต้องถ่ายทำสารคดีอยู่
เนี่ย
แม่
ก็ผมไม่เล่นจะสุกเลยป่ะ
แบกิว
แหมมันหลบกล้องหลบกล้อง
ผมไม่เปิดสุกนะ
หัวระแวงแล้วอ่ะ
แสดงว่านี้ที่ซื้อมาโอเคใช้ได้ค่ะ
ไม่ใช่โอเคสองพันบาท
รอบหน้าใหม่
อร่อยไหมครับคุณเกด
ซื้อมาพูดถึงทำไมอีกเตาหนึ่งเนาะ
มาก
อาหารต้อย
มัน มีอีกเตาของอีก
อาหารต้อยอร่อยไหมครับ
อ๋อ
อร่อย
ไอ้รอบก่อนแป้งมันอ่อน
มาม่าแช่ตู้เย็นด้วยเหรอ
ใช่ไหมไฟมันไม่ค่อยแรง
ตัวนั้นอะ เอามาม่ามาแช่
อันนี้มันปรับไฟ
แม่งน้ำตาลไม่ได้ใช้เลย
เนี่ยถึงมันปรับจะสุกเลยนะ
กินอะไรครับ
เอาไอ้นี่
อื
น้ำตาลเอาปลา
มกินของดีด้วย
เอาปลาไหมคะ
ต้องแกะให้เขานะคะ
เอาด้วยใช่ไหมคะ
เอามาแม่แกะให้มานี่มา
ให้เก็บค่ะ
โอเคโอเค
ให้ปลาให้เก็บ
แกะมาให้ข้าง